แต่ว่าอีกหนึ่งประเด็นที่ร้อนแรงไม่แพ้กันเรื่องของข้อพิพาทที่ชายแดนระหว่างไทยแล้วก็กัมพูชาค่ะ ไปดูความเคลื่อนไหวทางด้านกัมพูชาเองนะคะ เป็นทางด้านฮุน มาเนตนายกรัฐมนตรีกัมพูชานะคะ ที่ก่อนหน้านี้ออกมาบอกว่าก็จะดันเรื่องของข้อพิพาทพื้นที่ระหว่างไทยแล้วก็กัมพูชาเนี่ยขึ้นสู่ศาลโลกให้มีการตัดสินกันที่ศาลโลก
อืม
ในขณะเดียวกันพอไปมองความเคลื่อนไหวของทางสมเด็จฮุนเซนเองก็มีการโพสต์สนับสนุนแนวคิดนี้ของลูกชายด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้จึงเป็นช่วงเวลาที่สำคัญค่ะ
ครับ
เพราะว่าวันนี้ที่กัมพูชาเองมีการประชุมร่วมกันระหว่างสภาผู้แทนราษฎรและทางวุฒิสภานะคะ ทางสมเด็จฮุนเซนก็ได้กล่าวระหว่างการประชุมด้วยว่าหากปัญหาเขตแดนนั้นไม่ได้รับการแก้ไข อาจนำไปสู่ความขัดแย้งเรื้อรัง คล้ายกับสถานการณ์ในฉนวนกาซาค่ะเปรียบเทียบเอาไว้แบบนี้เลยนะคะ
อื้อฮือ ครับ
โดยเว็บไซต์ข่าว The Phnom Penh Post ได้รายงานว่าสมเด็จฮุนเซนในฐานะประธานวุฒิสภากัมพูชา ได้กล่าวในการประชุมร่วมกันระหว่างสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาว่าหากปัญหาเขตแดนระหว่างกัมพูชากับไทยไม่ได้รับการแก้ไขผ่านศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือว่า ไอ ซี เจ อาจนำไปสู่ความขัดแย้งเรื้อรัง คล้ายกับสถานการณ์ในฉนวนกาซาระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์ที่มีสงครามไม่จบสิ้นค่ะ
อืม
โดยทางด้านสมเด็จฮุนเซนยังระบุด้วยนะคะว่าคำเชิญของฝ่ายกัมพูชาเพื่อให้ทางการไทยร่วมกันหารือและยื่นเรื่องนี้ให้ศาล ไอ ซี เจ พิจารณาคือการให้เกียรติด้วยการเสนอหนทางทางแก้ไขปัญหาด้วยวิธีทางทางด้านการทูตให้แก่ประเทศเพื่อนบ้านแต่ถ้าไทยยังพยายามหลบเลี่ยงข้อเสนอนี้ก็ชัดเจนแล้วว่าเรื่องนี้มีวาระซ่อนเร้นอยู่เบื้องหลังค่ะ โดยสมเด็จฮุนเซนนั้นถามกลับนะคะว่าจะกลัวการไปศาลทำไมถ้าหากเรามีความจริงใจพร้อมกับเน้นย้ำด้วยนะคะว่ารัฐบาลกัมพูชาไม่มีเจตนาที่จะยึดครองดินแดนของใครเพียงแต่ต้องการรักษาดินแดนที่หลงเหลือจากสมัยที่เป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสสืบเนื่องจนถึงสมัยของพระบาทสมเด็จพระนโรดมสีหนุผู้ล่วงลับโดยระบุนะคะว่ากัมพูชาได้สูญเสียดินแดนไปมากแล้วในอดีตและที่เหลืออยู่ก็มีไม่มาก
อืม
จึงต้องปกป้องรักษาไว้และกัมพูชาจะยื่นเรื่องให้คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติเข้ามาแทรกแซงหากมีการสู้รบปะทุขึ้นทางนี้ที่ประชุมร่วมสองสภาก็ได้ลงมติเป็นเอกฉันท์นะคะ
ครับ
สนับสนุนการตัดสินใจของรัฐบาลที่ต้องการยื่นเรื่องต่อศาล ไอ ซี เจ ด้วยค่ะ
อืม
อืม
ส่วนเหตุการณ์การยิงปะทะกันนะฮะ ที่ช่องบกอุบลราชธานีเนี่ย
ค่ะ
แล้วมีทหารกัมพูชาเสียชีวิตหนึ่งนายใช่ไหมนะครับ ปรากฏว่า ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมากระทรวงการต่างประเทศของกัมพูชานะครับ ก็ส่งหนังสือผ่านสถานทูตไทยในกรุงพนมเปญมายังกระทรวงการต่างประเทศและรัฐบาลไทย โดยอ้างถึงเหตุการณ์ความรุนแรงด้วยอาวุธปืนที่ชายแดนกัมพูชาไทย จึงแจ้งให้ฝ่ายไทยดังนี้นะครับ หนึ่ง บอกว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมาเวลาตีห้าครึ่ง กองกำลังไทยเนี่ยได้เปิดฉากยิงอย่างผิดกฎหมายในสนามเพลาะที่ตั้งอยู่ในหมู่บ้านทางฝั่งของกัมพูชาส่งผลให้ทหารกัมพูชาเสียชีวิตโดยไม่มีเหตุอันสมควร สอง รัฐบาลกัมพูชาขอเน้นย้ำว่ากองกำลังทหารกัมพูชาได้ประจำการอย่างต่อเนื่องและสันติในที่นี้มาเป็นเวลานานก่อนการลงนามบันทึกความเข้าใจว่าโดยการสำรวจและกำหนดเขตแดนทางบกระหว่างรัฐบาลแห่งกัมพูชาและไทยเมื่อปีพ.ศ. สองห้าสี่สาม สาม รัฐบาลกัมพูชาขอประท้วงอย่างแข็งกร้าวต่อการโจมตีด้วยอาวุธปืนอย่างไม่มีเหตุผลโดยทหารไทยซึ่งเป็นการละเมิดอำนาจอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของกัมพูชาและการละเมิดเจตนารมณ์ของมิตรภาพและความเป็นเพื่อนบ้านที่ดีดังที่สะท้อนให้เห็นในบันทึกความเข้าใจเมื่อปี สี่สาม ข้อ สี่ บอกว่ารัฐบาลกัมพูชาเรียกร้องให้มีการสืบสวนเหตุการณ์รุนแรงครั้งนี้โดยทันทีและทั่วถึงและให้นำตัวผู้ที่รับผิดชอบต่อการกระทำอันร้ายแรงและผิดกฎหมายนี้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ห้า อย่างไรก็ตามกัมพูชายังคงมุ่งมั่นอย่างแน่วแน่ที่จะใช้ความยับยั้งชั่งใจอย่างเต็มที่และแก้ไขปัญหานี้และปัญหาชายแดนทั้งหมดโดยสันติวิธีและทางการทูตโดยใช้กลไกที่มีอยู่รวมทั้งคณะกรรมาธิการร่วมว่าด้วยการกำหนดเขตแดนทางบกหรือ เจ บี ซี และคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือ จี บี ซี เพื่อสร้างชายแดนแห่งสันติภาพความร่วมมือและมิตรภาพกับประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้านอื่นๆครับ
ส่วนทางด้านท่านพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกนะคะก็พูดถึงการแก้ไขปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาที่ช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีหลังจากที่ฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาเตรียมให้ที่ประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชาหรือว่า เจ บี ซี ที่จะมีขึ้นกลางเดือนมิถุนายนเสนอนำขึ้นต่อศาลโลกบอกว่ายังเป็นคนละเรื่องกับปัญหาปัจจุบันค่ะซึ่งปัจจุบันก็คือการทำอย่างไรที่จะอยู่ร่วมกันในพื้นที่อ้างสิทธิทับซ้อนที่ยังไม่ได้ชี้ชัดว่าควรจะเป็นพื้นที่ของใครในขั้นตอนแรกทั้งสองฝ่ายจึงต้องถอยห่างจากจุดปะทะและให้คณะกรรมาธิการร่วมไทยกัมพูชามาดูในเรื่องปักปันเขตแดนหรือกฎหมายข้อตกลงต่างๆที่เกี่ยวข้องเพราะข้อตกลงที่ทางพลเอกพนาแก้วแคล้วปอดทุกข์ท่านผู้บัญชาการทหารบกนะคะท่านได้พูดคุยกับผบ.ทบ.กัมพูชาที่เห็นตรงกันมีสามประเด็นก็คือว่าการถอยกำลังออกจากพื้นที่จุดปะทะและใช้กลไก เจ บี ซี มาร่วมแก้ไขปัญหาเรื่องเขตแดนเรื่องสนธิสัญญาและข้อปฏิบัติตาม เอ็ม โอ ยู จะระมัดระวังดูแลกำลังพลพยายามไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีกนะคะโดยท่านได้บอกด้วยว่ากติกาที่ทำมาก่อนหน้านี้เส้นที่มีอยู่แล้วของสองประเทศไม่ได้ทับกัน อย่างเช่นพื้นที่ที่มีการขุดคูเลตเป็นพื้นที่ที่อยู่ระหว่างการจัดทำเขตแดน ซึ่งตามกติกาที่ใช้ร่วมกันมาได้อยู่ตลอด ไม่ได้ให้มีการดัดแปลงสภาพภูมิประเทศ ต้องไม่มีการวางกำลังทหาร วางปืน หันหน้ามาทางฝ่ายไทย เราจึงต้องมาร่วมการรักษากติกาข้อตกลงเอาไว้ให้ได้ต่อกัน
อืม
ก่อนที่จะไปใช้กลไกอื่นๆนะคะ นี่จากทางด้านท่านโฆษกกองทัพบกค่ะ
อืม ครับ
แต่หลังจากที่ทางกระทรวงการต่างประเทศของกัมพูชาส่งหนังสือมายังกระทรวงการต่างประเทศและรัฐบาลของไทยนะคะ ที่มีการเรียกร้องให้มีการสอบสวนว่าที่มีสาเหตุว่าทำไมทหารไทยถึงยิงทหารกัมพูชาเสียชีวิต ไทยควรจะมีท่าทีอย่างไรนะคะ
อืม
เนื่องจากเรื่องนี้ก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าหากไทยเนี่ยไปบ้าจี้ทำตาม เอ๊ะอาจจะทำให้ฝ่ายเราเนี่ยเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบหรือไม่อย่างไร
ครับ
เรื่องนี้นะคะ วันนี้ออมเองได้มีโอกาสโทรศัพท์พูดคุยกับทางด้านพลโทพงศกรรอดชมพูหรือว่าเสโหน่งนะคะ อดีตรองเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติค่ะ ก็พูดถึงกรณีนี้นะคะ บอกว่าเราเนี่ยต้องยึดหลักเอาไว้ก่อนเลยนะคะ เพราะว่าทางกัมพูชาเนี่ยเขาก็ถือว่าคนของเขาอยู่ในเขตของเขา
อืม
ในขณะเดียวกันค่ะ เราก็ต้องถือว่าทางกัมพูชาเขาลุกล้ำเข้ามาในเขตของเรา
ต้องยืนยันสิทธิ์เหมือนกันนะ
ต้องยืนยันในสิ่งตรงนี้นะคะ
อืม
คือเขตแดนตอนนี้มันยังไม่ชัดเจนค่ะ โดยต่างคนต่างก็อ้างในเรื่องของเส้นอ้างสิทธิ์ เขาก็ถึงบอกว่าไม่ให้มีใครเนี่ยอยู่ตรงนั้น
อืม ครับ
เมื่อกัมพูชาเข้ามา โดยมีหลักฐานในการขุดหลุมสนามเพาะนะคะ อะไรต่างๆเนี่ย
เนี่ยขุดคูเลต อะไรแบบเนี้ยอืม
เออมันชัดเจนแล้วว่าเขาเข้ามาในเขตของเรา แล้วติดอาวุธด้วยนี่สิ มันก็เปรียบเสมือนว่าเราอยู่ในบ้านของเรา แล้วก็มีคนที่เขาติดอาวุธบุกเข้ามาในบ้านของเรา
อืม
การที่เราจะป้องกันตัวหรือว่ายิงปะทะเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นได้
ครับ
แต่เราก็ต้องแสดงความเสียใจไป ซึ่งก็น่าจะเพียงพอแล้วนะคะโดยเราต้องยืนยันเสมอว่าเขานั่นแหละเข้ามาในเขตของเราค่ะ
อ๋อเออ ๆ ครับ
กรณีที่ทางกระทรวงการต่างประเทศของกัมพูชาเขาส่งหนังสือมายังกระทรวงการต่างประเทศของไทยแล้วก็รัฐบาลไทยเรียกร้องให้มีการสอบสวนสาเหตุที่ทหารไทยไปยิงทหารกัมพูชาแล้วเสียชีวิตค่ะ ถ้าเกิดเราทำตามที่เขาเรียกร้องเนี่ยเท่ากับว่าเราพลาดไหม เพราะว่าเป็นไปว่าเรายอมรับเนี่ยว่าเราผิดถึงต้องมีการสอบสวนคนของตัวเองค่ะค่ะ
คือต้องต้องยึดหลักก่อนนะครับว่าทางกัมพูชาเนี่ยเขาถือว่าคนของเขาอยู่ในเขตของเขานะครับในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ต้องถือว่ากัมพูชานั้นเขาลุกลุกล้ำเข้ามาในเขตของเราคือเขตแดนเนี่ยมันยังไม่แน่ชัดใช่ไหมครับต่างคนต่างมีมีเส้นอ้างสิทธิ์เขาถึงบอกไม่ให้มีคนอยู่ตรงนั้นไงแต่เมื่อคุณเข้ามาโดยมีหลักฐานเรื่องของการขุดหลุมสนามเพลาะอะไรต่างๆเนี่ยก็ชัดเจนแล้วว่าคุณเข้ามาในเขตของเราเราเชื่ออย่างนั้น เมื่อเราเห็นว่าเขาเข้ามาเขตของเราแล้วมีการติดอาวุธเนี่ยเปรียบเทียบง่ายๆคือเหมือนกับว่าเราอยู่ในบ้านของเราแล้วก็มีคนติดอาวุธบุกเข้ามาในข้ามรั้วบ้านของของเรามาเนี่ยการที่เราจะป้องกันตัวหรือการยิงปะทะกันเนี่ย มันไม่เป็นเรื่องปกติที่มันจะเกิดขึ้นได้แต่เราก็ต้องแสดงความเสียใจไปแค่นั้นเองน่าจะเพียงพอแล้วนะครับเราก็ถือว่าเราต้องยืนยันต้องยืนยันเสมอว่าเขาเข้ามาในเขตของเรา
ค่ะ อืม
นอกจากนี้นะคะยังบอกว่าถ้าเกิดเราเนี่ยไปสอบสวนฝ่ายเดียวมันเท่ากับว่าเรายอมรับว่านะคะเราเข้ามาในเขตของเขาซึ่งเป็นสิ่งที่ทำไม่ได้นะคะโดยท่านนี้ย้ำด้วยบอกว่าก็เราก็ปฏิบัติหน้าที่ถูกต้องเพราะว่าอยู่ในเขตของเราแล้วก็นอกจากนี้เสนงยังบอกว่าก็มีข้อมูลนะว่าคือทั้งเขาเนี่ยยิงก่อนแต่ว่าเสียดายเรามีจุดอ่อนตรงที่ว่าเราไม่มีหลักฐานนะซึ่งบอกว่าในอนาคตเนี่ยก็คงจะต้องมีการแบบติดตั้งกล้องเอาไว้นะคะที่ตัวทหารด้วยบอกปัจจุบันเนี่ยก็มีเริ่มมีแล้วแต่ว่าเรายังไม่ได้ทำเท่านั้นเองนะคะก็เสนอแนะแบบนี้แล้วก็ยังบอกว่าเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมอยู่เสมอก็คือเรื่องของนอกโต๊ะเจรจาอันนี้ต้องเตรียมให้พร้อมถ้าเราเตรียมตัวถูกต้องเรื่องนอกโต๊ะเจรจาก็ไม่มีปัญหาถ้าเราเตรียมตัวไม่ถูกต้องพยายามที่จะเจรจาลูกเดียวอันนี้เราจะเสียเปรียบทันทีเหมือนกับว่าถูกหลอกให้เซ็นหนังสือเราขึ้นไปฟ้องศาลก็แพ้เลยเพราะว่าเขาก็พยายามที่จะฟ้องอยู่แล้วแต่เราต้องไม่พลาดโดยเขาจะเจรจาก็ต่อเมื่อว่าเขาเห็นว่าเขาเจรจาเราได้เปรียบหรือว่าเขาเสมอตัวดังนั้นเรานั่นแหละมีแต่เสมอตัวหรือว่าเสียเปรียบเพราะว่าเราเป็นประเทศใหญ่ดังนั้นต้องระมัดระวังไม่ให้เสียประโยชน์ใดๆก็ตามค่ะ
อืม อืม ครับ อืม ครับ